สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องพอใจพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0991299801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยเราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 30 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 40 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะในง่ายๆนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อองค์นี้เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ ใต้ร่มเย็นเสาห้าปี 2526 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ รูปภาพไม่ถ้าดูแล้วไม่ชัดเจนยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่4นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ รายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ปี 2521 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงพ่อหลีวัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะเป็นเหรียญนะคะเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะด้านหลังนะคะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่7นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะองค์นี้เป็นรายการที่8นะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะเป็นเหรียญ คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะรายการที่10นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะเหรียญเจริญพรบนนะคะหลวงปู่มหาศิลานะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้นะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้รายการที่12นะคะรุ่นอรหันต์นะคะวัดแม่น้ำคูเก่านะคะระยองเนาะองค์นี้นะคะรายการที่12นะคะต่อไปรายการที่13นะคะรายการที่13นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะด้านหลังเป็นรูปช้างแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะเป็นพญาเต่าเรือนนะคะองค์นี้รุ่นปลดหนี้นะคะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะองค์นี้นะคะรายการที่14นะคะเป็นรุ่นปลดหนี้นะคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะ ต่อไปรายการที่15นะคะรายการที่15นะคะเป็นเหรียญจอบนะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะจอบเล็กนะคะองค์นี้รายการที่15นะคะส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่16นะคะเป็นพระ25ศตวรรษนะคะรายการที่16นะคะเป็นพระ25ศตวรรษนะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการที่17นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่18นะคะเป็นพระปิดตานะคะรายการที่18นะคะเป็นพระปิดตานะคะองค์นี้นะคะน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะเป็นพระกิ่งนะคะรายการที่19นะคะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะรายการที่19เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะเป็นพระปิดตานะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อชุบรักนะคะด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะองค์นี้เป็นรายการที่20นะคะต่อไปรายการที่21นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะรายการที่22นะคะด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะด้านหลังองค์นี้เป็นหลังเรียบนะคะรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้รายการที่23นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะองค์นี้เป็นรายการที่24นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่24นะคะ ต่อไปรายการที่25นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้รายการที่25นะคะ รายการที่26นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะธรรมโชตินะคะองค์นี้นะคะรายการที่26นะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ จังหวัดอยุธยา รายการที่27นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่27นะคะ ต่อไปรายการที่28นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่28นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่28นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลังแบบนะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ เนื้อชุบรักสีแดงแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ด้านหลังเขียนล้อส200นะคะ 200 แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระหูยานนะคะ พระหูยานนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ พระหูยานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 รายการที่ 33 นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนทรงหนุมานนะคะ เป็นขี่หนุมานนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 33 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้มีชั้นทั้งหมดน่าจะ 9 ชั้นนะคะ ด้านหลังเป็นตลับปิดนะคะ เขาใส่มาแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ เอ้ย 38 นะคะ 38 ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ หลวงปู่โตะนะคะ หลวงปู่โตะอนุสรณ์สร้างโรงเรียนปี 2516 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ 40 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ